ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในสังคมในปัจจุบัน ความมั่นคงในการดำเนินชีวิต ความมั่นใจในความปลอดภัย ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ประชาชนในสังคมต้องการเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความปลอดภัยในอาคาร ในองค์กร รวมถึงภายในที่พักอาศัย ล้วนเป็นความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิต บริษัทเซนจูรี่มีนประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ด้านระบบรักษาความปลอดภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานในระดับสากล โดยดำเนินการผลิตด้วยเทคโนโลยีล่าสุดภายในโรงงานที่ทันสมัย บริษัทเซนจูรี่มีนประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ เพื่อเป็นผู้นำด้านตลาด Fingerprint และบัตร Proximity และบัตร Smart Card โดยอาศัยสินค้าที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ภายใต้สัญลักษณ์ เอช ไอ พี Highest Ideas Product ซึ่งได้รับการรับรองการจดสิทธิบัตรลิขสิทธิ์เฉพาะทั้งในประเทศและต่างประเทศ กลุ่มสินค้าที่สำคัญของบริษัทประกอบไปด้วย กลุ่มผลิตภัณฑ์ G Series กลุ่มผลิตภัณฑ์ Pro Series โดยในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ เอช ไอ พี ซึ่งถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ทำให้ได้รับความไว้วางใจในการวางระบบรักษาความปลอดภัยภายในหน่วยงานราชการ และองค์กรมหาชนในประเทศไทย ภายใต้เครื่องหมายผลิตภัณฑ์ เอช ไอ พี สามารถรับประกันได้ถึงคุณภาพและมาตรฐานจนได้รับความไว้วางใจในระบบรักษาความปลอดภัย เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและกว่า สิบแปด ประเทศใน สี่ ทวีปทั่วโลก และยังพัฒนาโปรแกรมเฉพาะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการขององค์กร ซึ่ง เอช ไอ พี เป็นหนึ่งเดียว ที่พัฒนาในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือ โดยนำระบบ Biometric มาใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์สแกนลายนิ้วมือ นอกจากนี้ บริษัท Century Mean ประเทศไทยจำกัด เป็นหน่วยงานแรกที่ขอจดทะเบียนเพื่อรับรองหลักสูตรการอบรมด้านระบบรักษาความปลอดภัย และการอบรมในหัวข้อต่างๆ การดำเนินการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรม เอช ไอ พี Training Institute มุ่งให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยภายในองค์กร อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีมาแล้ว มีลูกค้าเข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆ มากกว่า สามพันห้าร้อย คน เพื่อมุ่งสร้างสรรค์การบริการที่มีความสมบูรณ์แบบ และมีมาตรฐานเดียวกันภายใต้สัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ เอช ไอ พี บริษัทมีผลิตภัณฑ์เน้นกลุ่มสินค้าแบบครบวงจรกว่า แปด กลุ่มสินค้า และมากกว่า หนึ่งพัน รายการ โดยเน้นโซลูชันเพื่อการใช้งานอย่างต่อเนื่องและครบวงจร รวมทั้งให้สอดคล้องในกระแสตลาดที่ยังคงเติบโตและเป็นที่ต้องการ เอช ไอ พี มีโซลูชันใหม่ๆ เป็นที่ต้องการของสังคมอย่างมาก อาทิเช่น Fingerprint Solution Accessory Solution Car Park Solution Guard Tour Solution เอช ไอ พี Lock Solution ซี ซี ที วี System Alarm Solution และ Folding Gate Solution บริษัท Century Mean ประเทศไทยจำกัด เป็นบริษัททางด้านระบบรักษาความปลอดภัยรายแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานกว่า สาม ปีติดต่อกัน และยกระดับเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัท Century Mean ประเทศไทยจำกัด ยังคงมุ่งมั่นพัฒนามาตรฐาน สู่การเป็นผู้นำของวงการรักษาความปลอดภัย และยังคงรักษาระดับมาตรฐาน ด้วยการกระจายสินค้าผ่านผู้แทนจำหน่ายของบริษัท เพื่อเปิดโอกาสสำหรับผู้แทนจำหน่าย ที่มีความสนใจในการทำการตลาด และสร้างธุรกิจด้านระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งถือได้ว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการวางระบบรักษาความปลอดภัย ให้ทุกองค์กร มั่นใจในความปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินตลอดไป
บริษัท เซ็นจูรี่มิล ประเทศไทยจำกัด เราจะยึดมั่นในคุณภาพของสินค้า เราจะก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในระบบ Security